สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ ท่านอ๋องสามารถเขียนความผิดที่ซุนหงเอ๋อทำทั้งหมด แล้วให้คนนำไปแปะประกาศ จากนั้นก็นำตัวผู้สมรู้ร่วมคิดมาคุกเข่ายอมรับผิดด้วยสิ่งที่ซุนหงเอ๋อทำ ศพของนางอาจถูกแขวนประจานได้เลย ในความฝันของนาง หลงเหิงสั่งให้คนไปขโมยศพ นางไม่มั่นใจว่าเรื่องนี้เป็นจริงหรือไม่ ดังนั้นหลีกเลี่ยงประเด็นนี้ไปน่าจะดีกว่า พฤติกรรมแบบผู้หญิงมากรักของซุนหงเอ๋อเลื่องลือไปทั่วจวนออง ไม่ยากที่จะหาพยานหลักฐาน ส่วนเรื่องการลอบวางเพลิงเพื่อสังหารคนอื่น อาจต้องรอผลการสอบสวนก่อน ไปเซียงซิวคิดไม่ถึงว่า พอนางพูดจบ คุณพระเอกจะทำหน้าเครียด อีกฝ่ายจ้องเขม็ง จนนางขนลุก จากนั้นเขาก็ยกมือขึ้น อย่านะ ไปเซียงซิวยกมือขึ้นปิดหน้าผากไว้ โดยไม่ทันคิด พร้อมกับเบี่ยงตัวหลบไปทางอื่น ตามจริงแล้ว หลงเหิงอยากจะลูบหัวนาง เพื่อแสดงความขอบคุณความคิดของนาง ที่ไม่เลวทีเดียว หากเปิดเผยเรื่องราวทุกอย่างตามตรง ก็จะไม่มีใครสามารถเอาผิดได้ ชายหนุ่มคิดไม่ถึงว่าแค่เขายกมือขึ้น นางก็หลบเสียแล้ว หลงเหิงถึงกับอ่อนใจ ยังไม่ทันที่เขาจะเปิดปากพูด นางก็ยื่นหน้าผากมาให้ พร้อมกับหลับตาปี เอ่ยเสียงอ่อยๆเหมือนจำยอม เอาเลยเพคะ ดีดได้เลย แต่ทำแบบไม่เจ็บได้ไหมเพคะ หลงเหิงแทบจะหัวเราะลั่น พยายามข่มความขบขันเอาไว้ ก่อนจะแกล้งตีหน้านิ่งเฉยดุจเดิม เสี่ยวซือที่เข้ามาทำความสะอาดเศษแจกัน ที่ตกแตกถึงกับหัวเราะคิกคัก คงมีแต่นายหญิงของนางเท่านั้น ที่คิดว่าหากจะให้ใครทำร้ายเรา ต้องให้แน่ใจก่อนว่าเขาจะไม่ทำให้เราเจ็บ ไปเซียงซิวหลับตา ทว่าในใจแอบลุ้น จนกระทั่งรู้ว่านางจะไม่ถูกดีดหน้าผากแน่แล้ว ก็ถอนใจ นางฉุนเล็กน้อยที่เห็นเสี่ยวซือหัวเราะ เหมือนเจอเรื่องที่ตลกมาก ขำอะไรฮึ ออกไปเลยนะ ไปเซียงซิวออกปากไล่แกเกอ เสี่ยวซือช่างไม่รู้อะไรเลย คู่รักกำลังจูจีกันบนเตียง แต่กลับมาเก็บกวาดขัดจังหวะอยู่ได้ ท่าทางฉุนเฉียวของไปเซียงซิว ทำเอาหลงเหิงคันยุบยิบในใจ ขณะที่เสี่ยวซือที่ได้ยินเจ้านายไล่ ก็กลั้นหัวเราะเดินออกไป พอคล้อยหลังสาวใช้ตัวน้อย หลงเหิงก็ดึงไปเซียงซิวเข้ามาในอ้อมแขน มีอยู่วิธีเดียวที่จะตีเจ้าโดยทำไม่ให้เจ็บ เจ้าอยากจะลองตอนนี้เลยไหม คุณพระเอกกลายเป็นคนไวไฟอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ถึงคำพูดของเขาจะฟังแล้วกำกวม แต่สองมือกลับอธิบายทุกอย่างได้ชัดเจน โอ้ย อย่า อย่า อย่าจับตรงนั้น อย่าบีบด้วย อย่านะ ไปเซียงซิวพยายามขัดขืน นางผลักมือเขาออกแต่ไม่เป็นผล น้ำตาเริ่มปิ่มสองตา นางยังพักไม่ถึงสามวันดีเลย ตอนนี้แค่ลุกจากเตียงก็มึนแล้ว จะไม่ให้พักอีกสักหน่อยหรือ จากนี้ไปคงไม่ให้นางอยู่แบบปกติสุขเลยสักวันใช่ไหม หลงเหิง หลงเสน่ห์หญิงสาวเข้าอย่างจัง เสียงร้องแผ่วเบาของนางทำให้เขาลืมเหตุการณ์ไปจนหมดสิ้น เขาเคยคิดมาตลอดว่าตัวเองมีความยับยั้งชั่งใจมากกว่าคนอื่น ไม่เคยคิดฝันมาก่อนเลยว่าร่างเล็กๆบอบบางเพียงนี้จะตราตรึงเขาอยู่ในใจ ทำให้สิ่งอื่นรอบตัวดูจืดชืดไปถนัดตา ก่อนที่หลงเหิงจะมีโอกาสได้ทำอะไรตามใจต่อ ก็มีเสียงเคาะประตู ชายหนุ่มนึกขึ้นได้ว่าเป็นเวลาอาหารเย็นแล้ว ทว่าเขายังไม่อยากปล่อยมือจากนาง จึงกระซิบเสียงแผ่วเบาที่ข้างหู ข้าจะจัดการเจ้าคืนนี้ ไปเซียงซิวไม่รู้จะตอบอย่างไร นอกจากบ่นพึมพำกับตัวเองแบบไม่คิดว่าจะมีใครได้ยิน ไม่เอา ไม่ได้ ท่านอ๋องหูไวมากจริงๆ ดังนั้นนางไม่ควรพูดอะไรลับหลังเขาสินะ หลงเหิงยังไม่ลุกจากเตียง เขาตะโกนสั่งบ่าวที่รอรับใช้ ไปเอาโต๊ะเล็กมาตั้ง ไม่เป็นไรเพคะหม่อมฉันลุกได้ นางรู้สึกเพลียนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับเดินไปโต๊ะไม่ได้ นั่งเฉยๆเถอะอย่าขยับ หลงเหิงนั่งขัดสมาธิ รอให้บ่าวรับใช้จัดโต๊ะ บนโต๊ะนอกจากจะมีถ้วยและตะเกียบสำหรับสองคนแล้วยังมีสุราอีกด้วย ไปเซียงซิวเคยได้ยินโทษของแอลกอฮอล์หากดื่มมากเกินไป ถึงหลงเหิงจะมีร่างกายแข็งแรง แต่ถ้าดื่มสุรามากไปก็ไม่ดีเช่นกัน ดื่มสุรามากเกินไปไม่เป็นผลดีต่อร่างกาย อย่าทรงดื่มมากนักเลยเพคะ ไปเซียงซิวรู้สึกผิดทันทีที่คำพูดนี้หลุดออกจากปาก นางกำลังก้าวก่ายเรื่องของเขามากไปไหม เขาอาจจะไม่พอใจก็ได้ แม้หลงเหิงจะชอบดื่มสุรา แต่เขาชอบการนั่งกินข้าวกับไปเซียงซิวมากกว่า ยิ่งนางแสดงท่าทีเป็นห่วงเป็นใย ชายหนุ่มก็ยิ่งปลื้มใจ สุราดีควรค่าแก่การดื่ม เขาหันไปมองนางแล้วเอ่ยต่อว่า แต่หากเจ้าไม่ชอบ ข้าไม่ดื่มก็ได้ พูดจบเขาก็เรียกบ่าวให้มาเอาไหสุราออกไปทันที ท่านต้องพูดง่ายเพียงนี้เชียวหรือ ข้าเขินนะ หลงเหิงกินอาหารด้วยท่าทางสบายๆ พอชายหนุ่มกินอิ่มก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าไปเซียงซิวกินไปได้แค่สองสามคำเท่านั้น ทำไมกินช้าจัง นางอิ่มแล้วงั้นหรือ กินให้หมด เขาหมายความว่ายังไงที่บอกว่ากินให้หมด นางก้มลงมองอาหารในถ้วย ยังเหลือข้าวอีกครึ่งถ้วย นางเพิ่งจะกินน้ำแกงบำรุงร่างกายมาไม่นานนี้เอง ให้กินต่อไม่ไหวแล้วนะ แต่หลงเหิงไม่คิดจะปล่อยนางไปง่ายๆ เขามองถ้วยของนางแล้วขมวดคิ้วแน่น ใช้สายตาบังคับให้นางกินเข้าไปอีก ทว่าหญิงสาวฝืนกินต่อไปไม่ไหวแล้ว หากเป็นเมื่อก่อนไปเซียงซิวอาจจะไม่กล้าปฏิเสธ แต่หลายวันมานี้ความกล้าของนางค่อยๆเพิ่มมากขึ้น ตอนกลางคืนหากกินมากเกินไปอาหารจะย่อยยาก หม่อมฉันออกไปเดินเล่นย่อยอาหารได้ที่ไหนกัน ไปเซียงซิวพูดตรงๆ ตอนนี้นางไม่มีแรงแม้แต่จะออกไปเดินแล้ว ที่นางพูดมาก็มีเหตุผล แต่ถ้าออกกำลังกายด้วยการเดินไม่ได้ พวกเขาก็ออกกำลังกายบนเตียงแทนได้นี่นา วิธีนี้นางจะเพลียยิ่งกว่าไปเดินทอดน่องเสียอีก เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ หลงเหิงก็เบนสายตาไปทางอื่น ตำหนิตัวเองในใจดุเดือด ทำไมสมองเขาคิดได้แต่เรื่องนี้นะ แต่ก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ เพราะเขากำลังรออยู่จริงๆ รอให้ฟ้ามืด เพื่อที่เขาจะได้เพลิดเพลินกับนาง ในฐานะผู้ชาย ตอนแรกเขายังหยิ่งในศักดิ์ศรีตัวเอง จึงรู้สึกเสียหน้าอยู่บ้าง ในใจไม่ยินยอมที่ไปเซียงซิวปฏิเสธเรื่องย้ายเรือน ทว่าไฟในใจกลับมอดดับลง เพียงแค่ได้เห็นหน้านาง ในเมื่อนางไม่อยากย้าย เขาก็ย้ายตัวเองมาอยู่กับนางแทนก็ได้ หลังมื้ออาหาร สองหนุ่มสาวก็นั่งคุยกันต่อบนเตียง ก่อนที่ไปเซียงซิวจะออกไปอาบน้ำ ท้องฟ้ามืดลงทุกที ในใจหลงเหิงก็ยิ่งหลิงโลด เขาวางแผนไว้แล้วว่าจะนอนค้างที่นี่ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับนายท่านของแต่ละบ้านที่จะนอนค้างตามเรือนต่างๆ พออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่เสร็จเรียบร้อย ไปเซียงซิวก็กลับเข้ามาในห้อง หญิงสาวนึกถึงตอนที่ลุกออกจากเตียงเมื่อครู่ แค่ลุกขึ้นนางก็เหนื่อย จนต้องถอนใจเฮือกใหญ่แล้ว ถึงร่างกายนางจะอ่อนแอก็จริง แต่วันนี้นางก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเสียหน่อย แล้วทำไมถึงได้เหนื่อยนักนะ หญิงสาวเหลือบมองร่างสูงใหญ่บนเตียง ตามจริงแล้วเขาน่าจะเป็นคนที่เหนื่อยมากที่สุด ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่แค่เดินไปเดินมาเท่านั้น เขายังอุ้มนางไปทางโน้นทีทางนี้ทีด้วย แต่นางกลับไม่ได้ยินอีกฝ่ายปริปากบ่นสักคำ เล่ากับว่าเขากินอาหารเสริมยังไงอย่างนั้น ดูสิ ทั้งแก้มทั้งหน้าแดงแบบคนสุขภาพดีเชียว นิยายไม่ได้พูดเกินจริงเลย พระเอกเป็นคนที่แข็งแรงมากอย่างน่าทึ่ง พวกเจ้าออกไปให้หมด ถึงสีหน้าหลงเหิงจะดูเรียบนิ่ง แต่แววตากลับร้อนรุ่ม เหมือนคนใกล้หมดความอดทน เขาจับจ้องมาราวกับจะเขมือบนางทั้งตัว โดยไม่สนใจว่าจะมีใครเฝ้ามองอยู่ ไปเซียงซิวเริ่มกลัว บ้าไปแล้ว ทำไมนางรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังเผชิญหน้า อยู่กับหมาป่านะ เหตุใดจู่ๆนางก็อยากจะวิ่งหนี หญิงสาวหยุดยืนตัวแข็งทื่อห่างจากเตียง ไม่กล้าเดินเข้าไปหาเขา หญิงสาวคิดถึงความเจ็บปวด ตอนที่ถูกเขาตรึงเอาไว้และทรมานนาง แน่นอนว่านางก็มีความรู้สึกอื่นด้วยเหมือนกัน แต่เมื่อเห็นสายตาเขาแล้ว ความกลัวก็นำหน้าความสำราญอยู่ดี เมื่อในห้องไม่มีใครแล้ว หลงเหิงก็สังเกตเห็นว่าไปเซียงซิวยังคงยืนลังเลอยู่ที่เดิม นางหลบตาเขา เสมองไปรอบห้อง เหมือนกับกลัวที่จะเดินมาหา ทว่าแทนที่จะโกรธ หลงเหิงกลับถอดเสื้อบนตัวออก แล้วโยนไปด้านข้าง เพียงหันไปมองชายหนุ่มแค่แวบเดียว หัวใจนางก็เต้นละรัว กล้ามเนื้อเป็นมัดๆ แบบคนที่ดูแลตัวเองอย่างดียามนี้ ชุ่มไปด้วยเหงื่อเป็นมันวาว ความรู้สึกรุ่มร้อนพลันผุดขึ้นในใจหญิงสาว ก่อนที่จะแพร่ลามไปทั้งร่าง ในนิยายบอกไว้ว่านางร้ายไปเซียงซิว มีร่างกายที่อ่อนไหวมากกว่าคนปกติ ตัวละครนี้ชอบผู้ชายมีกล้ามแบบพระเอก แถมยังเคยเก็บเอาพระเอกไปฝัน หลังจากได้เห็นแขนเขาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ก็นับว่ามากพอที่จะเร่งแรงปรารถนาให้นางร้ายอยากจะเสนอตัวให้พระเอก ตอนแรกที่อ่าน นางก็ยังนึกภาพไม่ออก แค่แขนผู้ชายคนหนึ่งจะทำให้สูญเสียการควบคุมตัวได้เลยเหรอ แต่นางร้ายช่างบอบบางอะไรอย่างนี้ สงสัยจะหิวโหยมากสินะ แต่ตอนนี้นางเข้าใจกระจ่างแล้ว แค่มองปราดเดียวก็ทำเอาขานางอ่อนยวบ พระเอกกำลังล่อลวงนางด้วยหรือเปล่านะ แล้วเขาถอดเสื้อทำไม เป็นไปได้ไหมว่าหมอนี่เป็นพวกชอบอ่อย เขาพยายามจะไถ่ท่าเพราะนางไม่เข้าไปหาใช่ไหม นางไม่หลงกลหรอกนะไม่มีวันยอมติดบ่วงก้ามเป็นมัดๆของเขาหรอก หญิงสาวกลืนน้ำลายอึกใหญ่ก่อนจะเลิกมองเขาโดยหันหน้าไปอีกทางแต่แล้วนางก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังเข้ามาในหูเสียงนั้นทำให้นางตัวแข็งทื่อแล้วหันไปมองโอ้ยเขาตัดสินใจจู่โจมแทนที่จะรอให้นางเดินไปหาเองไม่ใช่ว่าเขาจะต้องนั่งกระดิกนิ้วมาจากบนเตียงแล้วส่งเสียงยั่วยวนเรียกให้นางไปหาหรอกหรือ เขาจะจะจะหื่นมากไปแล้ว เออไม่ต้อง ไม่ต้องรีบก็ได้เพคะไปเสียงซิวลนลานเมื่อเห็นเขาก้าวอาดอาดเข้ามา จิตใต้สำนึกสั่งให้นางรีบวิ่งไปหลบหลังโต๊ะ หลงเหิงขมวดคิ้วเมื่อเห็นว่านางพยายามอย่างมากที่จะหลบเลี่ยงเขายิ่งทำให้ชายหนุ่มอยากจะจับนางมาลงโทษให้สาแก่ใจ มุมปากทั้งสองข้างของเขาโค้งขึ้นคล้ายเป็นรอยยิ้มสยะที่ดูน่ากลัวไปเซียงซิวยิ่งมองก็ยิ่งสยองมากกว่าเดิม ชายหนุ่มก้าวเข้ามาหานางสองก้าวหญิงสาวก็ถอยหลังสองก้าวทั้งคู่เล่นเกมแมวไล่จับหนูไปรอบโต๊ะไม่นานไปเซียงซิวก็เหนื่อยจนหายใจไม่ทันสองขาเริ่มซวนเซ เพียงพริบตาหลงเหิงก็ปราดมายืนอยู่ข้างๆรวบสองขานางและอุ้มพาดไว้กับไหล่พึงพอใจกับชัยชนะที่ตัวเองได้รับเขาก้าวพรวดเดียวไปถึงเตียงแล้วค่อยๆวางนางลงอย่างเบามือที่สุด ถึงในใจจะรุ่มร้อนเพียงใดเขาก็ต้องทนุถนอมนางให้มาก หญิงสาวผู้นี้อ่อนแอบอบบางราวกับกระดาษ หากเขาไม่ระวังอาจจะทำให้นางเจ็บได้ แต่การบังคับตัวเองให้ใจเย็นนั้นยากยิ่งกว่าบอกให้ไปตายเสียอีก หลังจากโดนวิ่งไล่ไปรอบโต๊ะไปเซียงซิวก็หมดแรงเสียแล้วนางได้แต่สูดหายใจเข้าลึกๆขณะที่หลงเหิงกำลังยุ่มย่ามอยู่บนตัวนางหญิงสาวแสดงให้เขาเห็นว่ายังพอมีแรงอยู่บ้างโดยการทุบไหล่อีกฝ่ายด้วยกำปั้นเล็กๆแต่แค่ทุบไปได้สองสามครั้งก็ต้องถอนกำปั้นออกแล้วเป่ามือตัวเอง โอ้ยทั้งที่นางเป็นคนทุบเขาแล้วทำไมนางถึงเจ็บหลงเหิงคว้ามือนางแล้วนวดคลึงให้อย่างแผ่วเบาก่อนจะยกมืออ่อนนุ่มนั้นขึ้นมาชิดริมฝีปากแล้วเลีย โอ้ยยอมแล้วนางยอมแพ้แล้วผู้ชายคนนี้ทำให้รู้สึกดีจนเกินจะรับไหวหญิงสาวยังไม่ทันได้ตั้งตัวหลงเหิงก็ถอดเสื้อนางออกเสียแล้วสถานการณ์เริ่มคับขันมากขึ้นทุกที ขณะที่ปายเซียงซิวกำลังคุ้นคิดว่าพรุ่งนี้นางจะลุกจากเตียงได้หรือไม่ ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เสียงนั้นไม่ได้ดังมากแต่กลับรัวไม่หยุด เห็นได้ชัดว่าคนเคาะตั้งใจขัดจังหวะทั้งคู่ทะท่าน ท่านอ๋อง เสียงเคาะมีคนเคาะประตู หลงเหิงหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า จนไม่ได้ยินเสียงเคาะประตู พอได้ยินนางพูดเขาก็รู้สึกตัว จากนั้นก็กัดฟันแน่น ส่งเสียงคำรามลอดไหลฟัน น้ำเสียงเย็นยะเยือก อะไรกันหนักหนา ใครมันช่างกล้า หากไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วก็เตรียมตัวตายได้เลย หน่วยกล้าตายที่กำลังเผชิญอารมณ์ฉุนเฉียวก็คือซูเอ๋อ เขาเองก็ไม่อยากจะมาเคาะประตูในเวลานี้ แค่ได้ยินเสียงแว่วจากในห้องก็ทำให้หูแดงไปหมดแล้ว ท่านอ๋องมีข่าวมาจากวังหลวง ไทเฮาประชวรหนัก อาการยังอยู่ในขีดอันตรายขอรับ ไทเฮาถือเป็นหนึ่งในผู้ที่หนุนหลังตระกูลหลงเสมอมา หูหยินผู้เฒ่าและไทเฮาคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันในฐานะสหายเก่าแก่ หากไม่ใช่เพราะอย่างนั้น ฮูหยินผู้เฒ่าคงไม่ตกลงให้มีงานแต่งงานระหว่างลูกชายตัวเองกับลูกสาวตระกูลหลิน การที่ไทเฮาป่วยหนักจึงถือเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญมาก หลงเหิงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องหักห้ามใจ ย่อมผละออกจากไปเซียงซิว เขาห่มผ้าให้นางแล้วลุกขึ้นยืนอย่างจำยอม ไปเซียงซิวอดไม่ได้ที่จะหันไปมองอีกฝ่าย แล้วก็ต้องกลืนน้ำลายอึกใหญ่ โห เหงื่อแตกพลั่กเลย ตาแดงก่ำเชียว แค่ไม่ได้แอมก็ไม่พอใจขนาดนี้เลยเหรอ แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ เสียใจด้วยนะเจ้าคะ เจ้าพักผ่อนซะ ข้าจะกลับมาดึกสักหน่อย หลงเหิงอยากจะพูดกับนางต่อ แต่ไม่รู้จะเอ่ยคำใด ชายหนุ่มรีบร้อนใส่เสื้อผ้า ก่อนที่จะออกจากห้องเขาก็นึกบางอย่างได้ จึงหันมาบอกว่า ข้าเกรงว่าท่านแม่อาจจะกลับมาเร็วๆนี้ ถึงตอนนั้นเจ้าช่วยดูแลท่านแม่ด้วย ฮูหยินผู้เฒ่าและไทเฮาสนิทสนมกันดั่งพี่สาวน้องสาว นางจะต้องใจสลายเมื่อรู้ข่าวแล้วรีบเดินทางกลับมา ไปเซียงซิวรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว เพราะในนิยายมีเขียนบอกไว้ ฮูหยินผู้เฒ่าโศกเศร้าเรื่องไทเฮาจนล้มป่วย หลงเหิงถึงขนาดให้นางเอกเข้ามาอยู่ในจวนเพื่อดูแลงานต่างๆ เพราะในฐานะที่นางเอกเป็นว่าที่นายหญิงคนใหม่ จึงมีหน้าที่ดูแลงานในจวน ไม่ช้าก็เร็วอยู่แล้ว โชคร้ายที่ตั้งแต่นางเอกเข้ามาอยู่ในจวน ปัญหาต่างๆก็ตามมาไม่ขาดสาย ยิ่งทำให้อาการป่วยของฮูหยินผู้เฒ่าไม่หายสักที เมียเอกและอนุทั้งหลายทะเลาะกันทุกวัน ต่างฝ่ายต่างเล่นงานกัน ไม่ด้วยเล่ห์ก็ด้วยกล ทำเอาจวนอ๋องเละไม่เป็นท่า แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นเรื่องกลุ่มผู้ชื่นชอบในตัวนางเอก ที่มีมาคนแล้วคนเล่า จนกลายเป็นฝูงใหญ่ทีเดียว ตอนนั้นพระเอกรักนางเอกอย่างหัวปักหัวปั๊ม ทั้งสองมีความสัมพันธ์กันก่อนแต่งงาน จึงกลายเป็นเรื่องอื้อฉาว แถมพระเอกยังไม่คิดจะแก้ข่าว เพราะอย่างไรนางเอกก็เป็นผู้หญิงของเขาจริง แล้วอย่างเรื่องที่นางเอกลุกจากเตียงไม่ได้ไปสามวัน ที่ทำให้บรรดานางร้ายนางรองในจวน ขบฟันด้วยความริษยา ทุกเรื่องประเดประดังเข้ามา จนฮูหยินผู้เฒ่าโมโหแทบตาย หวังว่าเรื่องพวกนั้นคงจะไม่เกิดขึ้น ไม่รู้เพราะเหตุใด หลังจากหลงเหิงออกจากห้อง ไปเซียงซิวก็รู้สึกหมดเรี่ยวแรง นางสวมเสื้อกลับเหมือนเดิมแล้วล้มตัวนอนลงบนเตียง เรื่องไทเฮาไม่มีใครสามารถฝืนชะตาลิขิตได้ ตัวนางเองก็ไม่อาจทำอะไรได้ ก็นางไม่ใช่ผู้วิเศษสักหน่อย หญิงสาวคุ้นคิด สุดท้ายก็ผล็อยหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อน เอาล่ะค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะ ตอนนี้ใกล้วังหลวงเข้ามาทุกทีแล้ว นางเอกของเราจะได้เข้าวังไหมอะไรไหม เดี๋ยวเราต้องมาติดตามเนื้อเรื่องกันต่อไปนะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ